สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการครูปล่อยแสง Let There Be Light จุดประกายไฟในตัวครูสร้างการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ครับ รายการที่จะพาคุณครูทุกท่านมาร่วมกันค้นหาพลังมองเห็นศักยภาพของตัวเอง และเปล่งแสงสว่างไปสู่ผู้เรียนต่อไปครับ ซึ่งตลอด สิบห้า ตอนต่อจากนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของครู สิบสอง ท่านจากหลากหลายที่มาที่มีทั้งครูโดยวิชาชีพและครูอาสาที่มาทำงานด้วยการสอนด้วยใจรักโดยจากนี้ไปเราจะเรียกครูทั้ง สิบสอง ท่านนี้ว่าครูแกนนำซึ่งบทบาทและหน้าที่ของครูแกนนำในรายการจะเป็นการร่วมกันค้นหาความหมายที่แท้จริงของคำว่าครูผ่านบทเรียนต่างๆของรายการในแต่ละตอนครับซึ่งบทเรียนในรายการจะมาจากคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินำโดยรองศาสตราจารย์ดรอนุชาติพวงสำลีเป็น advisor ทำหน้าที่เสมือนครูใหญ่ประจำรายการและคอยให้คำปรึกษาและมีโค้ชซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสร้างการเรียนรู้มาร่วมกันจุดพลังความเป็นครูให้กับครูแกนนำทั้ง สิบสอง ท่านในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับบทเรียนในวันนี้ที่ครูแกนนำทั้ง สิบสอง ท่านจะได้เจอจะเป็นบทเรียนที่ว่าด้วยหลักการ Visual Thinking หรือคิดเห็นเป็นภาพครับหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่ทำให้ครูได้ลองทำในสิ่งที่ครูหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับโดยมีครูสุภวิทย์สงวนคำทรหรือว่าครูมโนกเป็นโค้ชสำหรับบทเรียนนี้นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่บอกว่าไม่ถนัดเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนการใช้ภาพช่วยคิดนะครับ คิดเห็นเป็นภาพหรือว่า Visual Thinking นะครับ วันนี้เดี๋ยวชวนให้รู้จักกันมากขึ้นก่อนนะครับ ผ่านกิจกรรมแรกนี่แหละเนาะ เราเริ่มใช้ภาพกันเลย คือ Visual Thinking หรือว่าคิดเห็นเป็นภาพเนี่ยพื้นฐานสุดๆของมันก็คือว่าเราใช้ภาพวาดเนาะ เราใช้มือเนี่ยวาดภาพเพื่อให้ในสมองเนี่ยเราคิดตาม อันนี้คือโดยแก่นของมันเลยครับ ก็คือว่าใช้ภาพเพื่อช่วยคิดนะครับให้ชัดเจนขึ้นให้กว้างไกลมากขึ้น แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงมากขึ้น กิจกรรมแรกนะครับที่เมื่อกี้ชวนให้เตรียมไว้นะครับก็ True Truth and a Lie เนาะมีภาพสามภาพและก็ข้อความสาม สามเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราใช่ไหมและหนึ่งเรื่องโกหกใช่ไหมครับ เรื่องเดียวเนาะเรื่องเดียวพอเรื่องเดียวพอนะครับทีนี้เดี๋ยวเริ่มอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้ อ่าพอสั่นกระดิ่งเนาะให้ลุกขึ้นนะครับแล้วก็ไปหาเพื่อนเราจะล่าแต้มกันทีนี้คำว่าล่าแต้มก็คือว่าถ้าเราไปเจอเพื่อนแนะนำตัวเสร็จแล้วถ้าเราจับโกหกเขาได้คือทายถูกอะว่าหนึ่งในสามเนี่ยข้อไหนโกหกเนี่ยเราก็ได้แต้มเนาะเราก็ติ๊กไว้หลังกระดาษเราก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าจับคู่กันแล้วเพื่อนทายไม่ถูกแปลว่าเราเนียนเราก็ได้แต้มเหมือนกันเราก็ติ๊กไว้เหมือนกันเนาะโอเคนะฮะพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปจับคู่เลยจ้า
อ่ะพี่ยุทธ
ใกล้ๆกันก่อนเลย
อ่ะ พี่ว่า
ตอนเด็กๆเอ่อเพื่อนวันตรุษจีนเพื่อนเอาเอาเนื้อตะกรวดมาให้กินแล้วบอกว่าเป็นเนื้อไก่
อืม
แล้วก็ อันนี้คือ ไม่เคยวาดรูปเลยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
แล้วก็สุดท้ายคืออยากเป็นครูมาตั้งแต่เด็กเลย
แองว่านี้
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูก อืม
ระหว่างเคยประกวดร้องเพลงเวทีระดับโรงเรียน เป็นลูกครึ่งแบบอยุธยาสุราษฎร์ แล้วก็โตมาก็คืออยู่มามากกว่าห้าจังหวัด ไม่ให้มากกว่าห้าจังหวัดเนี่ยโตมาถึงปัจจุบันเนี่ย
โอเค
ไปอยู่มา
เอาเป็นเรื่องจริงคิดว่า
เรื่องเรื่อง
ก่อนวิเคราะห์ก่อน
เฟสแรกก็เป็นเหมือน Visual Ice Breaking ก็คือก้าวข้ามเหมือนกำแพงนิดนึงว่าเอ้ยเราต้องวาดสวยไหมไม่ต้อง เราวาดตามสไตล์ของเราเลยนะครับคล้ายๆว่าฝึกมือก่อนเคาะสนิมเพราะว่าจริงๆทักษะพวกนี้การใช้วาดภาพแล้วมองไปแล้วคิดไปเนี่ยเราทุกคนมีอยู่แหละแต่ว่าพอยิ่งโตเนี่ยมันเหมือนยิ่ง เขินอะแต่จริงๆคือถ้าก้าวข้ามตรงนี้เชื่อหน่อยว่าจริงๆอะเราวาดได้แล้วก็วาดเนี่ยไม่ต้องสวยอะไรมันก็ใช้ได้แหละเลือกสักหนึ่งคนฮะเดี๋ยวจะให้ช่วย เปิดให้เพื่อนกลุ่มอื่นทายซะหน่อยเพื่อนกลุ่มอื่นจับไม่ได้หรอกคนนี้โคตรเด็ดเลยเออตัวแทนกลุ่มเราครับ ได้ยัง ได้ยัง ขอบคุณโอ๊คอ่ะผมเหรออ่ะได้ อ่ะขอโอ๊คแล้วกันโอ๊คนะฮะเดี๋ยวโชว์รูปให้เพื่อนเห็นด้วย
เอ่ออันแรกครับเคยไปอินเดียครับอันที่สองครับเป็นนักช็อปอเมซอนครับครับอันที่สามเป็นแอบชอบพี่มสามตอนปห้าครับ
ไม่เชื่อคิดว่าไม่เชื่อว่าคนคนนี้เคยไปอินเดียไม่เชื่อหรอกมีใครไม่เชื่อบ้างยกมือฮะ อ่าพี่อับดุลนะ นอกนั้นคิดว่าคุณเคยไปแล้วข้อสองฮะเห็นอย่างนี้เป็นนักช็อปอเมซอนไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ มีแจงคนเดียวฮะ อ๋อข้อสามฮะแอบชอบพี่มสามตอนปห้า
ปห้ามันเด็ก
มีใครไม่เชื่อบ้างทำไมไม่เชื่อ อ้าวเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
คือข้อสามครับแอบชอบพี่มสามตอนปห้าครับเย้
แล้วความเป็นจริงเป็นยังไง
เป็นปหกครับ
อ๋อ แอบชอบพี่เหมือนกันแต่ว่าตอนปหกเนาะแต่จริงๆเป็นนักช็อปอเมซอนแล้วก็เคยไปอินเดียด้วยโอเค
ก็คือผมรู้สึกว่ามันมันมันได้ไอเดียมากขึ้นนะครับแล้วก็ นำไปใช้ในห้องเรียนได้จริงครับเพราะว่าด้วยรูปแบบของผู้เรียนครับเขาจะมีลักษณะของการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ครับเด็กก็จะมีการเรียนรู้แบบผ่านรูปภาพอยู่แล้ว คราวนี้เหมือนกับการได้มาในคอร์สนี้ครับเหมือนกับเราได้ฝึกประสบการณ์ว่าเราจะเอาภาพไปใช้กับการสอนยังไงประมาณนี้ครับ
มาเดี๋ยวชวนชวนแชร์กันวงใหญ่หน่อยนะครับคำถามเมื่อกี้แหละนะครับเป็นไงบ้างดูภาพแล้วพอเข้าใจเนี่ยไอ้ภาพแบบที่เราวาดแล้วพอเข้าใจมันต้องเป็นยังไงบ้าง ขอสักกลุ่มละข้อก่อนก็ได้เออมา
ต้องมีจุดเด่นครับ
กลุ่มนี้บอกว่าต้องมีจุดเด่นยกตัวอย่างหน่อยครับจุดเด่น
จุดเด่นของภาพ
เช่นเช่นเมื่อกี้วาดอะไร
คน ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟอย่างนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมฮะคือจุดเด่นสมมติงี้เนาะ มีไหมฮะเชิญจ้ะ
มีลายเส้นที่ง่ายๆครับ
มีลายเส้นที่ง่ายๆยกตัวอย่างเช่น
อย่างเช่นแบบเนี่ย นั่งสมาธิ
แก้ผ้าไม่มีผ้าเลยครับ
สองเส้นก็
โอเค
ง่ายๆ
ถ้าเป็นนั่งสมาธิก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ไหม ลายเส้น ง่ายๆโอเคมีไหมครับ
เป็นสากลครับ
อ่าทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงใครไก่อ๋อเสียงไก่ใช่ป่ะเออรอบนี้เดี๋ยวชวนผมมาวาดเองมั่ง เป็นสากลครับเชิญ เชิญไก่ครับมา
Visual Thinking เนี่ยมันเป็นเหมือนการ balance สมองทั้งสองส่วนคือส่วนซ้ายกับส่วนขวาให้ทำงานคู่กันไป รูปภาพไม่ต้องสวยลายเส้นง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากแค่สื่อให้ตัวเราเข้าใจแล้วเราอธิบายคนอื่นได้นะครับก็จะมีตัวหนังสือเล็กน้อยนี่ครับก็คือเป็นการ balance สมองส่วนของศิลปะและก็ส่วนของความรู้เนี่ยเข้ามาหากัน
ใช้อะไรที่ดูเป็นสากลอันนี้อะไรฮะ เอาความจริง กัก น่าจะเป็นพัดหรือไม่ก็ตีแบตในทำนองนี้ อะไรอะคืออะไร
เทนนิส
เทนนิสเออก็ราวๆนั้นเนาะอ่าใช้คล้ายๆว่าสัญลักษณ์ สากลนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะอ่า ที่เราทำเนี่ยครับทั้งในกระดาษด้วยเนาะแล้วก็ที่สตาฟทำด้วยแล้วก็ที่เมื่อกี้เราได้ขึ้นมาลองทำสดๆเนี่ยนะครับอันนี้แหละคือ Visual Thinking แหละนะครับมันก็คือการใช้ ภาพแบบนี้ง่ายๆเส้นน้อยๆนะครับจริงๆจุดประสงค์ก็คือว่าวาดเพื่อให้ความคิดเรามันชัดเจนทีนี้โหมดแรกเนี่ยที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็คือเราใช้เพื่อคล้ายๆเก็บประเด็นจากที่ฟังถ้าเป็นในองค์ความรู้เรื่อง Visual Thinking มันก็มีชื่อเรียกว่า Visual Note Taking นะครับเนี่ยที่เราได้ยินบ่อยๆในช่วงยุคนี้ Visual Note Visual Note เนี่ยเนาะก็คือ action ของการที่เราฟังแล้วก็จับประเด็นแล้วก็ใช้ภาพในการช่วยรอบนี้ครับเราจะเหมือนกับ จำลองการเป็นครูนักเรียนให้นิดนึงเนาะอ่าเดี๋ยวเบอร์หนึ่งก็รอบแรกก็เป็นครูก่อน นักเรียนเออเบอร์สองก็เป็นนักเรียนเนาะ ทีนี้กิจกรรมก็คือว่าเดี๋ยวจะให้คุณลอง สอนเขาใช้ภาพด้วย เนื่องจากเขาเป็นคุณครูนะก็เลยให้ลองสอนกันเป็นห้องเรียนแค่เล็กมากนาโนเลยห้านาทีให้นักเรียนเป็นคนเลือกหัวข้อที่อยากเรียนแล้วก็ให้ครูเนี่ยลองเล่าหรือสอนนั่นแหละแต่ว่าใช้วาดภาพประกอบด้วยแค่นั้นเองครับ
อันดับแรกถ้าเราเรียนเรื่องบวกนะคะ ก็จะเป็นว่า สิบ อ่าเท่ากับ สาม บวก ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หรือบางคนก็แค่ฟัง ก็ทำได้ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาดูว่า ไอการที่เราจะพยายามตรงเนี้ยกับไอวิชาตรงเนี้ย เราต้องใช้สไตล์การเรียนรู้แบบไหนที่จะทำให้มัน หนึ่ง วิชวลเมื่อเช้ามันทำให้เราเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ยิ่งเราคิดร่วมกันเราแชร์อำนาจร่วมกันในการที่จะสื่อสารประเด็นที่เราอยากจะพาพัฒนาเด็กมันก็จะเห็นโอกาสเพิ่มมากขึ้นจากการระดมความคิดจากการที่มันเห็นเป็นภาพจริงๆเหมือนเราได้ปักธงร่วมกันนะคะวิธีการมันก็จะเกิดขึ้นความเป็นไปได้ก็จะเกิดขึ้นด้วย ถ้าสมมติเราฟังแล้วมันเรารู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะแบบมันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยหูมันก็อาจจะดับไปใช่ไหมคะในช่วงเวลาที่ฟังมันอาจจะไปวนคิดเรื่องอื่นอยู่แต่ถ้าทำอันนี้ไปด้วยอ่ะมันก็คือก็ยังต้องวาดด้วยต้องเขียนด้วยมันก็เลยโฟกัสกับเรื่องเรื่องเดียวที่อยู่ตรงหน้าได้
อันนี้คืออันเดียวกับที่เราจะแชร์พอดี
สาขาวิชาที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกอะไร logic นิดนึงเนาะเช่นพวกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับการใช้ภาพเนี่ยมันจะช่วยทำให้เห็นความเชื่อมโยงได้มากขึ้นเนาะหมายถึงว่าพูดเรื่องนี้เอ้ยแล้วมันเชื่อมกับเรื่องที่แล้วยังไงเนาะ แล้วก็รวมถึงมันให้ feeling ด้วยคือปกติเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์เราเรียนคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้เนาะตามเนื้อหาเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัวแปรเห็นเป็นก้อนๆนู่นนี่นั่นมัน มันไม่ค่อยหนุกอ่ะเออมันไม่ค่อยมี feeling เห็นภาพไม่ชัดด้วยเนาะสุดท้ายคือลองใช้ภาพในการช่วยประชุมดู หรือว่าช่วยจับประเด็นระดมไอเดียจากกลุ่มนะครับ Visual Facilitation เนาะก็เป็นแขนงงานอีกแขนงหนึ่งก็คือมาจากคำว่า facilitate ที่แปลว่าอำนวยกระบวนการนั่นแหละเหมือน facilitator ที่เรารู้จักเพียงแต่ว่าใช้ Visual มาช่วย
คราวนี้ครูมโนกจะพาครูแกนนำเรียนรู้เกี่ยวกับการระดมไอเดียด้วยภาพ หรือ Visual Facilitation ครับ ซึ่งประโยชน์จากบทเรียนนี้หากว่าครูแกนนำจะต้องกลับไปเป็น Facilitator การจดบันทึกและสรุปการสนทนาด้วยการวาดภาพ หรือจดประเด็นแนวคิด จะทำให้เห็นภาพรวมได้ง่าย หรือเห็นประเด็นที่ซ้ำซ้อนตกหล่น ที่จะช่วยให้ Facilitator ได้สอบถามทำความเข้าใจในวงสนทนาให้ถูกต้องที่สุดนั่นเองครับ
ค่ะ
ดูร้อนแรง
ดูร้อนแรง
ด้วยสีแดง
แต่ผมรู้สึกว่าภาพมัน abstract นิดนึงครับเหมือนเหมือนต่อยเข้าไปในท้อง
ผู้หญิง
เอาไม่ใช่เหรอ
ต่อยเลย
คือคือความ
ชอบการแปลความ
กระเด็นเข้าหา
ค่ะ จริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะหมายถึงว่าครูเราไปชอบนะชอบวาดรูปชอบอะไรเงี้ยเคยวาด นิทานเป็นเรื่องๆเลยนะแต่ว่ามันทิ้งมานานมาก ทิ้งมานานตั้งแต่เป็นครูมาก็ไม่อันนั้นเป็นสมัยมัธยม
ชอบความกล้าของพี่เจี๊ยบค่ะ แกก็เป็นอาจารย์ที่อีกสองปีเกษียณ แต่แกก็กล้าที่จะขึ้นมาเป็น Visual Facilitator ในการที่จะ present หรือการที่จะควบรวมองค์ประชุมในการใช้ภาพอย่างเงี้ยค่ะ ในความกล้าตรงนั้นมันก็ทำให้เราเชื่อว่าถ้าป้าเจี๊ยบทำได้ พี่เจี๊ยบทำได้ คนในโรงเรียนก็ต้องทำได้ เพียงแต่ว่ามันต้องมีจังหวะที่ให้เขาแบบเชื่อในตัวเอง เชื่อว่าครู ครูไม่ได้สักแต่สอน ครูทำอะไรได้มากกว่านั้น
ทีนี้ตัว Post-it ที่ให้ไปเนี่ยอยากจะชวนให้ check out นิดนึงนะครับ ขอเป็นหนึ่งประเด็นแล้วกัน ก็ที่รู้สึกว่าเป็น key take away หรือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปใช้เอาไปลองได้แล้ววันนี้อยากพรุ่งนี้เอาเลยลองเลยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เครดิตหมอมิ้นนะครับ วาดให้ง่ายคลายกังวล
คล้ายๆของพี่อับดุลเลยค่ะ เรียบแต่ง่ายก็คือ Visual Note Taking คิดว่า จะไปฝึกของแบบ take note ตัวเองเหมือนเริ่มวาดรูปเข้าไป เพราะว่าปกติชอบเป็นคนจดด้วย keyword
ก็วันนี้ได้เรียน Visual Thinking มันเหมือนมันเป็นประตูที่เชื่อมโยงระหว่างสมองกับหัวใจเนาะแล้วก็มันลงไปสู่การลงมือทำก็คิดว่าอยากไปฝึกฝนให้มากขึ้น แล้วก็ปล่อยวางความกังวล
ก็คงไปฝึก Visual Fa ค่ะ ฝึกเพื่อจะจับ concept หรือจับประเด็นกับเด็กที่จะให้การศึกษาต่อได้ ชอบตอนที่เขาเปรียบเทียบแต่ละหน้าที่ให้เราเข้าใจ คือตอนแรกเราก็ยังงงๆอยู่ว่า เรียนแล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง แต่พอเราเห็นหน้าที่ชัดขึ้น เช่นเป็น note taker เป็น note facilitator เป็นคนที่ทำเรื่องการประชุมหรือการที่แบบ โจทย์ครีเอทีฟขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เห็นว่าถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปลองใช้กับเด็กเขาก็น่าจะมี skill ตรงเนี้ยในการไปจัดการการเรียนรู้ของตนเองได้เพราะเด็กมีการเรียนรู้ที่หลากหลายสไตล์มันก็อาจจะมีเครื่องมือที่ช่วยให้เขาแบบเข้าใจวิชานั้นๆเพิ่มมากขึ้นด้วย ค่ะสวัสดีค่ะชื่อศิริพรทุมสิงห์ค่ะเป็นครูแนะแนวโรงเรียนมวกเหล็กวิทยาจังหวัดสระบุรีค่ะสอนเอกชนมาก่อนแล้วค่อยมาบรรจุข้าราชการที่สระบุรีตอนนี้ก็ห้าเข้าปีที่หกแล้วค่ะ เอ้ยข้าวถัดไปแฟงเพื่อนทุกคนอย่าลืมขึ้นไปข้างบนนะวันนี้สำคัญนะ เออ จ้า สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะอยากจะชวน ดีไซน์ห้องเรียนที่เราอยากเรียน เพราะเราเหลืออีกเทอมนึงเนาะในการที่เราจะ เลือกตัดสินใจจะประกอบอาชีพหรือเราจะเลือกเข้ามหาลัยหรือเรียนสายอาชีพมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกคุณเนาะว่าจะเลือกเส้นทางไหนแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีองค์ประกอบอีกหลายองค์ประกอบเลยที่เรายังไม่มั่นใจไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเราก็จะชวนกันมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเนาะ โอเคครูแจกกระดาษแล้วก็เดี๋ยวจะชวนพวกเราสะท้อนความคิด ผ่านคำถามไปพร้อมๆกัน โจทย์นะ ถ้าให้เวลาในเราในการคิดว่าในอีกห้าสิบปีอะ เราอยากจะมีชีวิตเป็นแบบไหน เราอยากมีใครอยู่ในชีวิตในช่วงเวลานั้นกับเราบ้างเราอยาก มีสิ่งใด มีเรื่องไหนที่มันอยากให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาตอนที่เราอายุห้าสิบปี อยากให้เราลองเขียนเนาะเขียนบรรยายสามบรรทัด ในสิ่งที่เราอยากเห็นภาพตัวเองในตอนนั้นน่ะ เขียนได้อย่างอิสระนะเขียนแบบไหนก็ได้สิทธิ์ของเราเลย ถ้า เราเปรียบ การจินตนาการเหมือนพลังงานบางอย่างเรากำลังดึงดูดให้ภาพเหล่านั้นอ่ะมันเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าเราจะเลือกช้อยไหนแต่ถ้าเราเห็นภาพนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเราลงมือทำย้ำนะว่าเราลงมือทำด้วย เราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตเรา ได้หรือไม่ได้ คิดว่าน่าจะได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วครูอยากชวนให้พวกเรา ลองใช้ศักยภาพของแรงดึงดูดดูแต่ มันมีเงื่อนไขคืออยากให้ เราฟังเพื่อนด้วยใจ ฟังเพื่อเรียนรู้จากความหลากหลายแตกต่างของเพื่อนครูจะขอใช้เวลานี้อีกสิบห้านาทีในการที่เราฟังเพื่อนด้วยใจได้ไหม เนาะ ถ้า เรื่องของเพื่อนมันดูตลกมากเลยอะ แต่เพื่อนเซนซิทีฟมากอะเราควรทำแบบไหนอะ รับฟังเนาะแต่ถ้าเรื่องของเพื่อนแบบโอ้ยมึงทำได้เออลุยเลยมึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฮือฮากับเพื่อนได้เนาะแต่ขอให้เรื่องที่เราเล่ามันอาจจะมีเรื่องเซนซิทีฟ ก็ให้มันจบแค่ในวงที่เราคุยกันตรงนี้เนาะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องอนาคตก็คืออยากประกอบธุรกิจเหมือนกัน อย่างหนูกับพี่ตาเป็นญาติกัน อย่างที่พี่ตาบอกเมื่อกี้ได้แรงบันดาลใจมาจากญาติ เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากญาติเหมือนกัน ด้วย ญาติของเราทุกคน ประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน อาชีพ สิ่งที่ได้ไปทุกอย่าง คือมันดูแบบ perfect หมดอะ ไม่ว่าจะเป็นที่เรียนไม่ว่าจะไปเป็นเรียนปะต่างประเทศได้เรียนในมหาลัยที่ ที่แบบ
วันนี้เราก็อยากทำอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ก็เด็กรู้สึกสั่นไหวรู้สึกกระทบกับความรู้สึกที่มันกดดันอยู่ข้างในเขาก็เลยเหมือนกับพอพูดนิดนึงแล้วก็เสียงสั่นเครือค่ะก็เลยแต่ก็โชคดีที่มีเพื่อนในวงเขาแบบสะท้อนและ support ในความเป็นเพื่อนแล้วก็เลยขอเวลาเขาในการที่จะมาคุยเรื่องราวว่าสาเหตุมันเป็นมายังไงมันก็เป็นบทบาทของครูแนะแนวที่ต้องให้คำปรึกษาแล้วก็จะอยู่เคียงข้างเขาในการที่พาให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคและวิกฤตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ จริงๆเราก็ผิดหวังจากระบบค่อนข้างเยอะค่ะ admission ก็พลาด เรื่องเรียนก็พลาดทุกอย่างมันมันเต็มไปด้วยอุปสรรค ซึ่งพอเราเข้าใจบริบท ของการศึกษามากขึ้นในฐานะที่เป็นครูแนะแนวแล้วก็ยิ่งเห็นสะท้อนเห็นภาพตัวเองในอดีตค่ะว่าทำไมเราตัดสินใจ admission พลาดเลือกคณะพลาดหรือไม่เข้าใจตนเองเลยว่าเราอยากจะทำอาชีพอะไรกันแน่พอมาถึงจุดนี้ที่เป็นครูแนะแนวเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากกลับไปแก้ pain point สิ่งที่เราเคยพลาดมาก่อนแล้วเด็กกำลัง ก้าวพลาดเหมือนเรา
ถึงแม้วิชาแนะแนวจะไม่ได้ให้เด็กวาดภาพหรือใช้รูปภาพในการสื่อสารเหมือนกับวิชาอื่นๆ แต่ก็ช่วยให้เด็กๆ ได้เห็นภาพอนาคตของตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจนภายในใจ และเขียนออกมาลงบนกระดาษ ก็ถือได้ว่าเป็น Visual Thinking อย่างหนึ่งนะครับ
ก้าวต่อไปของแต่ละคนนะครับก็คิดว่าเรื่อง visual เรื่องการใช้ภาพจริงๆคิดว่าสองชั่วโมงนี้น่าจะทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องทฤษฎีอะไรมากมายครับมันซ่อนอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเออแค่ว่าเราต้องก้าวข้ามคำพูดบางคำเออหรือว่าช็อตบางช็อตที่เราเคยได้ยินมาแล้วมันกั้นเราเนาะถ้าเราเชื่อในมือเราอะครับเชื่อใน sense พวกนี้ที่เมื่อกี้สองชั่วโมงครึ่งเราก็ทดลองมาแล้วก็คิดว่าก้าวต่อไปของแต่ละคนน่าจะสนุกขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณครับที่ชวน ผมคิดว่าอันที่หนึ่งที่คุณครูช่วยได้ก็คือว่าเราอาจจะออกแบบกิจกรรมให้เปิดพื้นที่ให้เด็กเรานี่แหละ เด็กในห้องเรียนก่อนก็ได้ใช้เลยใน action เดียวกันเนี่ยวาดด้วยดูด้วยคุยด้วยเนี่ยมันเลยทำให้ทั้งความรู้สึกกับทั้งข้อมูลเนี่ยมันทำงานร่วมกันได้ กลายเป็นว่ากระตุ้นสมองทั้งสองทางก็คือฝั่ง logic กับฝั่งของความรู้สึกเนี่ยให้ทำงานร่วมกันมันเลยทำให้ข้อมูลก็ได้ความรู้สึกก็อินแค่นี้ผมคิดว่าคุณครูเองอ่ะจะได้เรียนจากเด็กด้วยเออว่าในเชิงการใช้ภาพเนี่ยมันเป็นยังไงคือเปิดอิสระให้เขาอะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ละครับ
คุณผู้ชมครับจากบทเรียนในวันนี้ทำให้ครูแกนนำได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ๆครับในเรื่องของกระบวนการคิดเป็นภาพและจับประเด็นเป็นภาพครับซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับครูแกนนำและคุณผู้ชมรายการของเราไม่น้อยเลยนะครับสำหรับในตอนต่อไปจะเป็นตอนที่คุณครูแกนนำจะได้ลองออกแบบเกมเพื่อการเรียนรู้ครับแต่ว่าเกมที่ว่าเนี่ยจะเป็นเกมอะไรและน่าสนใจสนุกสนานขนาดไหนติดตามชมได้ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและรายการครูปล่อยแสงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ